สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2563 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ 1-30 เมษายน พุทธศักราช 2563 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า โดยบุคลากรครูลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 พร้อมชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษาของการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สร้างความตระหนักความรู้ความเข้าใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าสอบของนักศึกษา และให้นักศึกษาทุกคนลงนามในบันทึกข้อตกลง การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าสอบก่อนลงทะเบียนเรียน ในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดโครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ 38 ชั่วโมง การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้ารุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 เมษายน พุทธศักราช 2563 โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า ออกนิเทศ ติดตาม และประเมินผล พร้อมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพ ตามความต้องการของประชาชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ตอบสนองต่อบริบทของสังคมและชุมชน โดยมีนักศึกษาประชาชน และผู้ที่ให้ความสนใจ เข้าร่วมกิจกรรม ณ บ้านบึงสำราญหมู่ที่ 9 ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร ช่างปูกระเบื้อง 34 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2563 โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า นิเทศ ติดตาม และประเมินผล พร้อมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจ การพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพตามความต้องการของประชาชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ตอบสนองต่อบริบทของสังคมและชุมชน โดยมีนักศึกษาประชาชน และผู้ที่มีความสนใจ เข้าร่วมกิจกรรม ณ บ้านดอนจิกหมู่ที่ 5 ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2563 นางสาวอุดมพรประจักษ์โก เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบุ่งคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก หนังสือเล่มเล็ก รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และบริการอ่านตามอัธยาศัย หมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรบุ่งคล้า ที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอบุ่งคล้า ร้านเสริมสวย และบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้ง 3 ตำบล งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2563 กศน.อำเภอบุ่งคล้า โดยนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้บุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต สามารถเป็นทางออกและนำพาประเทศให้รอดพ้นวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นการลดรายจ่ายในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว และเป็นแหล่งอาหารในครอบครัว ณ บ้านพักในอำเภอ และบ้านพักปลัดอาวุโสอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ